สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถสิบล้อดำสองเพลามิตซูบิชิฟูโซไอหลงเทอร์โบนะครับ สองร้อยยี่สิบ แรงนะครับผม สภาพสวยๆกระบะดำสามมิตรเลยครับผม คันนี้ เพลาบุ๋มเบรกใหญ่นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ เกียร์สิบสปีดครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยครับผม สำหรับคันนี้ ลูกค้าที่เครดิตดีใช้เงินออกรถน้อยนะครับ จัดได้สูงครับ จัดง่ายโอนง่ายอนุมัติเร็วเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสง ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ภายในสวยครับ สภาพดี แท็กซี่สวยครับ กระบะดำดีครับ ท่านที่สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ